ฟังเสียงจิต
พินิจเสียงธรรม
ถ้าไม่เปลี่ยนความคิดชีวิตไม่เปลี่ยนนะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันทำให้เกิดปัญหาเปลี่ยนเลย แล้วก็พูดคุยกันดีๆ ถ้ามีปัญหากันจริงๆทนไม่ไหวก็ใช้วิธีกระซิบ แต่ต้องดูก่อนนะว่าเขาพร้อมที่จะให้เรากระซิบหรือเปล่า ถ้ามันยังไม่พร้อมอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้มัน พอเห็นว่าพอเป็นไปได้ก็เดินเข้าไปใกล้ๆ จับมือเขา เอามือลูบมือเขาเบาๆ ลูบมือนะอย่าไปลูบหัวนะ ลูบมือแล้วบอกว่าขอกระซิบหน่อย ขอกระซิบหน่อย แล้วก็ค่อยๆจูงมือกันไป ลูกหลานเห็นคุณพ่อคุณแม่จูงมือกันไป เขาประทับใจไหม โอ้โห พ่อแม่เราโรแมนติกจริงๆนะ จริงๆมันจะกัดกันนะตอนนั้นนะ แต่ว่าเราไม่ทำให้ลูกหลานเห็นไง และยิ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยสำคัญเลย เพราะเด็กๆเขาจ้องเป็นมองเราเป็นไอดอลอะ มองเป็นผู้นำเขาจะดูดซึมทุกสิ่งทุกอย่างจากเรา ช่วยเป็นแบบอย่างที่ดีหน่อยหนึ่ง ที่อายุมากๆเดี๋ยวเขาก็ตายหมดละไม่เป็นไรนะ พวกเราเป็น New Generation มาช่วยกันหน่อยหนึ่ง เชื่อมั่นว่าบ้านเมืองเราจะไปได้ดีเลย เราสามารถพัฒนาได้ เพราะว่าคนไทยมีความรักความสามัคคีกันมาตลอด อาตมาเคยพูดเรื่องความรักความสามัคคี พูดเรื่องตีนกับตา เขียนไว้เป็นหนังสือตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบหก แหละนะ ตอนนั้นเขียนไว้ บทกลอนตีนกับตาพูดถึงเรื่องความสามัคคี อาตมาเขียนบอกว่าตีนกับตาอยู่กันมาแสนผาสุก จะนั่งลุกยืนเดินเพลินหนักหนามาวันหนึ่งตีนทะลึ่งเอ่ยปรัชญา พูดคนเดียวไม่สนุกหรอกนะโยมช่วยนิดหนึ่ง ถ้าอาตมาชี้มาที่นี่ก็พวกเราก็พูดพร้อมกันว่า วันนั้นโยมบอกว่าแว่น เดี๋ยวถอดแว่นก่อน ถ้าชี้มาตรงนี้ก็ ช่วยกันนิดนึง ถ้าชี้ลงไปข้างล่างก็ ตีนจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวช่วยกันหน่อยนะ ตีนกับ อยู่กันมาแสนผาสุก จะนั่งลุกยืนเดินเพลินหนักหนามาวันหนึ่ง ทะลึ่งเอ่ยปรัชญาว่ามีคุณแก่ เสียจริงๆ ช่วยพา ไปที่ต่างๆ จึงได้ชมนางและสรรพสิ่ง เพราะฉะนั้นดวง จงประวิงว่า ตีนนี้เป็นสิ่งควรบูชา เจ้าตีนบอกเจ้าตาแกควรบูชาข้านะ ถ้าข้าไม่เดินเนี่ยแกไม่ได้ดูอะไรเลยเห็นแต่เพดานแค่นั้น ได้ฟัง คุยโม้ก็หมั่นไส้จึงร้องบอกออกไปด้วยโทสาว่าที่ เดินไปได้ก็เพราะ ดูมักคาเศษแก้วหนามไม่ตำ โอ้โหยอดเยี่ยมมาก ดูมักคาเศษแก้วหนามไม่ตำตีนเนี่ยเขียนได้ยังไงช่วยสาธุให้ผู้เขียนด้วย จะเขียนเองชอบเอง นะ เพราะฉะนั้น ตาจึงสำคัญกว่า ตีนไม่ควรจะมาคิดดูหมิ่นสรุปว่า มีค่าสูงกว่า ทั่วธานิน ไปได้ก็เพราะ อือหือนะ ตีนได้ฟังให้ข้างแค้นแสนจะโกรธเร่งกระโดดโลดไปใกล้หน้าผาเพราะอวดดีคุยเบ่งเก่งกว่า ดวงชีวาจะดับไปไม่รู้เลย เห็น ทำเก่งเร่งกระโดดก็พิโรธแกล้งระงับหลับตาเฉย ตีนพาตาถลาล้มทั้งก้มเงยตกผาเลยตายห่าทั้ง ไป เดี๋ยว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 ของพระเขาไม่ปรบมือเขาใจสาธุจ้ะ มาบ่อยๆมาบ่อยๆจ้ะ ก็ฝากไว้ว่าถ้าขาดความสามัคคีไปไม่รอด มีลูกศิษย์คนหนึ่งดูแลอาจารย์คนหนึ่งดูแลบีบนวดเท้าขวาให้อาจารย์คนหนึ่งบีบนวดให้เท้าซ้ายอาจารย์ต่อมาลูกศิษย์สองคนทะเลาะกัน พอทะเลาะกันแค้นกันมากแต่ไม่รู้จะทำยังไงกันวันหนึ่งลูกศิษย์ที่บีบขาขวาเดินไปเข้าห้องน้ำด้านขาซ้ายได้โอกาสดีแล้วมึงไม่อยู่กูแค้นมึงมานานก็เลยหยิบก้อนหินทุบขาขวาอาจารย์ ไอ้เจ้านั่นเข้าห้องน้ำเสร็จออกมาเห็นขาขวาด้านนี้ เป็นแผลขึ้นมาโกรธว่าแกหาเรื่องฉันก็เลยหยิบก้อนหินทุบขาซ้ายอาจารย์ นิทานเรื่องนี้จบ ปัญหาที่เกิดขึ้นใครเดือดร้อน อาจารย์เดือดร้อนเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็เหมือนกับอาจารย์ตอนนี้กำลังเริ่มจะเดือดร้อนนะแต่โชคดีว่าตอนนี้ผู้ใหญ่เริ่มเข้าใจแล้วว่าไม่ควรทะเลาะกันช่วยสาธุให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองด้วย จ้ะก็อยากให้อยู่กันให้มีความสุขในครอบครัวก็เหมือนกัน ลูกจะเดือดร้อนถ้าพ่อแม่ทะเลาะกันลองดูนะ เป็นไปได้ก็ลองมองกันเปลี่ยนมุมมอง
ธรรมบรรยายจากพระอาจารย์ประสงค์ ปริปุณโณ วัดบางปลากด นครนายก อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าชิคาโก เรื่องสมดุลชีวิต